เราจะทำงานเป็นทีมแล้วยังต้องเตรียมไว้เพื่ออนาคตอีกด้วย ในชีวิตจริงๆของคนเราเนี่ยมันขาด จะให้เก่งรอบตัวนี่มันไม่ง่ายนะ เพราะฉะนั้นให้เข้าใจความจริงซะ แล้วงานมันจึงจะเดิน ขาดอะไร ขาดของ ของกินของใช้อะไรก็ว่ากันไป อันที่สอง ขาดคำ คือคำพูดให้กำลังใจ ประการที่สาม ขาดอีก ขาดความสามารถ มันเก่งด้านนั้น มันก็อาจจะหย่อนด้านนี้ มันขาด เก่งตั้งเก้าด้าน ไอ้ด้านที่สิบมันขาด และอันที่สี่ ตรงนี้หนักหน่อย ขาดความปลอดภัย ไอ้ขาดความสามารถ เพราะฉะนั้นเรี่ยวแรงมีอยู่ ความรู้มีอยู่ให้กันไปเลย ส่วนขาดความปลอดภัย เออ อันนี้ มันตั้งแต่ไม่แทงกันข้างหลังนะ เอ่อ ไม่เลื่อยขาเก้าอี้กันนะ เอ่อ แม้แต่ยกตนข่มท่านกัน มันก็ขาดความปลอดภัย นินทากันข้างหลัง มันก็ขาดความปลอดภัย เพราะฉะนั้น การให้ความยุติธรรมหรือพยายามทำอะไรให้มันเสมอหน้า เออ มันตามกันให้ทันนะ จริงๆมันเป็นอย่างนี้ ถ้าอย่างนี้พอชัดเจนนะ